สวัสดีครับนะ คลิปนี้รีวิวขายรอกนะครับ เป็นรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับ สภาพหย่อนสวยไปเยอะนะครับ หย่อนสวยไปเยอะนะครับ สภาพภายนอกนะครับ หย่อนสวยไปเยอะนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นไดว่าทาทูล่านะครับ รีวิวขายหน่อยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาตกปลาและเดี๋ยวไม่มีเงินเติมน้ำมันรถ <laughs> หาเงินเติมน้ำมันรถไปตกปลาหน่อยนะครับ ตัวนี้ทาทูล่า รหัส 103 นะครับ HL รอบ 6 H รอบ 6 L หมุนซ้ายนะครับ T ring นะครับ ตัวนี้สีทองตัวใหญ่นะครับ สีทองตัวใหญ่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับ แต่ตัวรอกผลิตที่ไทยแลนด์ผลิตบ้านเรานะครับ แต่ได้มาเป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ สภาพภายนอกหย่อนสวยไปเยอะเลยนะครับ เรื่องสีเรื่องอะไรนะครับ รอยเยอะเลยนะครับรอยเยอะเลยนะครับ แต่ยังดีที่เฟืองไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เฟืองยังเนียนลูกปืนยังลื่น นะครับ หมุนไม่มีเสียงนะครับ หมุนเงียบๆนะครับ เนี่ยเอานิ้วเขี่ยหมุนดูดิ ยังไหลขนาดนี้ อันนี้ไม่ได้ล้างให้ก่อนนะครับ ขายตามสภาพนะครับ ผมแค่หยอดน้ำมันลูกปืนกับ เติมจระบีเฟืองตัวหนอนให้นะครับ อย่างอื่นก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ แล้วก็จะมีแจ้งไว้หน่อยนะครับสำหรับนานาที่จะซื้อนะครับ ไอแขนเนี่ยมันไม่ใช่แขนเดิมเป็นแขนคาร์บอนนะครับ ก็ไม่น่าจะมีแบรนด์อะไรนะครับน่าจะเป็นพวกแขนคาร์บอนธรรมดานะครับ ของจีนของอะไรธรรมดานะครับ knob เดิมนะครับ knob แท้แต่ว่า knob เนี่ยเป็นลูกปืนนะครับ แล้วก็ลูกปืนมีเสียงนะครับ ลื่นแต่มีเสียงนะครับ ถ้าเกิดใครอยากเงียบๆก็ไปเปลี่ยนเป็นบูชหรือไม่ก็ไปเปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับ เป็นลูกปืนนะครับ ผมถอดดูแล้วผมล้างแล้วนะครับ ใส่น้ำมันให้ใหม่แล้ว แต่หมุนแล้วมันมีเสียงนะครับ ลูกปืนมันมีเสียง มันมีลูกปืน2ตัวเลยนะครับ2ตัวเลยหัวท้ายนะครับ หัวท้าย2ตัวนะครับ เสียงมีนะครับ เนี่ยแต่ใช้งานมันก็ไม่มีเสียงหรอกนะครับ เพราะว่ามือเราจับอย่างเงี้ยนะครับ ใช้งานมันก็ไม่ได้มีเสียงอะไร แต่ถ้าหมุนเทสแบบเนี้ย มันจะมีเสียงครับ อันนี้น้าเอกแจ้งไว้ก่อนนะครับ สำหรับบางคนเผื่อบางคนซีเรียสเรื่องนี้นะครับ ก็แจ้งไว้มันลื่นนะ เป็นลูกปืนมันลื่นเนี่ยแต่ว่ามันมีเสียงนะครับ ถ้าซีเรียสก็ไปเปลี่ยนเป็นบูทเอานะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับร่องรอยนะครับ เยอะนะครับ ด้านบนนะครับ หนักมากเลย ทั้งฝาแม่เหล็ก เฟรมกลางนะครับ ฝาเฟืองโดนหมดเลยนะครับ แป้นกด ยังสวยๆนะครับ แน่นๆนะครับ แป้นกดนะครับ นี่ คราบน้ำคราบสกปรกเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะมีอยู่แหละนะครับ อันนี้ขายแบบดิบๆเถื่อนๆสดๆเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับ การทำงานเป็นกดนะครับปกตินะครับ ชุดทีวิง นะครับตัวเรียงสายนะครับ ดูด้านหน้าดีกว่า นี่ นะครับ เขาควายตัวหนอนก็ไม่มีปัญหานะครับ เขาควายตัวหนอนก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ติดขัดอะไรนะครับ อันนี้สายก็ติดไปแบบนี้นะครับ spool เห็นหน่อยนึง spool ไม่ใช่ spool เดิมนะครับเป็น spool ของตัว HLC นะครับก็เป็นของตัวที่ ดีกว่าของเดิมอ่ะเป็น spool ที่ดีกว่าของเดิมนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูภายนอกเรียบร้อยแล้วเนาะเรื่องสีเนาะสีมีรอยเยอะนะครับแต่ก็ไม่มีผลอะไรต่อการใช้งานนะครับเน้นลุย นะครับระบบปรับแม่เหล็กนะครับ คลิกเสียงนะครับ มาเปิดให้ดู ปึ๊บ อันนี้แม่เหล็กกับ spool นะครับแม่เหล็กกับ spool แม่เหล็กกับลูกปืน spool พูดผิดนะครับแม่เหล็กกับลูกปืน spool อันนี้ spool นะครับ HLC นะครับก็เป็นของตัวรุ่นเนี้ยที่เป็น HLC นะครับสำหรับรอกพวกรอก8รอบอะไรพวกนี้นะครับ spool ใบนี้ขายกันมือสองก็ใบเป็นพันแล้วนะครับตัวนี้นะครับ ต่ำๆก็800ถึง 1,200นะครับ spool ใบนี้นะครับ spool ใบนี้นะครับ spool เดิมของมันจะเป็นสีขาวๆอลูมิเนียมนะครับสีขาวๆอลูมิเนียมถ้วยสีส้มอันนี้ถ้วยสีม่วงนะครับ spool สีดำนะครับก็มีปั๊มเอาไว้ตรงนี้นะครับ HLC นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ไม่มีอะไรมาก รอกผมไม่ได้แกะอะไรให้นะครับไม่ได้ล้างอะไรให้ก่อนครับตามสภาพราคา 2,800 บาทนะครับ ทาทูล่า นะครับหมุนซ้ายรอบ6นะครับ ตัวนี้น่าอยู่ปี 14มั้งถ้าจำไม่ผิดนะผิดขออภัยขายมาหลายตัวแล้วแต่ก็บางทีก็ลืมครับข้อมูลมันหลายรุ่นหลายตัวเยอะแยะไปหมดนะครับขายก็ไม่ค่อยจะหาข้อมูลก่อนนะครับผมสไตล์ง่ายๆนะครับทำอะไรง่ายๆ <laughs> อ่ะโอเคเนาะตัวนี้ 2,800 นะครับ เฟืองเนียนอ่ะเอาเฟืองเนียนแล้วกันนะครับเอาเป็นเน้นใช้งานยาวๆนะครับลูกปืนลื่น เน้นเฟืองเนียนลูกปืนลื่นนะครับตัวนี้ถ้าเกิดสวยๆก็อยู่ 3,000 กว่าบาทอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ 3,000 กว่าบาท 3,300 3,500 นะครับ อ่ะก็ฝากไว้เท่านี้ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับแค่สีถลอกเยอะนะครับสีถลอกเยอะๆนะครับเน้นเลยนะครับ แล้วก็หนอบมีเสียงลูกปืนนะครับไปเปลี่ยนหรือว่าใช้แบบนี้ก็ได้ลื่นนะครับลื่นแต่มีเสียง อ่ะโอเคเนาะ 2,800 บาทครับ